เวลาเพื่อนๆไปเล่นรถบัมกันเนี่ยปกติตั้งใจไปขับรถหรือว่าตั้งใจไปเต้นกันครับแล้วรู้หรือเปล่าครับว่ารถบัมเนี่ยมันมีที่มามากว่า100 ปีแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค90 กับเพลินดีมีตำนานและผมตูยุ่งนะครับเพื่อนๆครับถ้าพูดถึงรถบัมเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องเล่นสุดฮิตของกลุ่มวัยรุ่นประจำงานวัดกันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะไม่ว่าจะไปงานวัดไหนๆโซนรถบัมเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่คึกคักสุดๆมีวัยรุ่นมารวมตัวกันเพื่อจะเล่นเครื่องเล่นหรือว่าจะมาเต้นเฉยๆกันนะไหนใครเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับโดยรถบัมก็คือการจำลองการขับรถไปมาบนลานกว้างโดยที่รถของเราเนี่ยจะมีกันกระแทกเพื่อเอาไว้ไปบัมกับรถของผู้เล่นคันอื่นโดยที่ไม่ต้องเรียกประกันมาเคลมแต่ทีนี้เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่ารถบัมเนี่ยมันมีที่มาถึง 107 ปีเลยทีเดียวและเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้ารถบัมเนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาได้ยังไงและในวันนี้เพลินดีมีตำนานเลยจะขอพาทุกท่านย้อนไปดูเส้นทางของรถบัมกันหน่อยนะครับว่ากว่าจะมาเป็นรถบัมให้เราเนี่ยได้บัมกันได้มันกันจนถึงทุกวันนี้มันผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันครับ
สวัสดีชาวอุดรธานี SIA มาให้พี่น้องม่วนม่วนหลายๆ รวมรถยนต์หลายรุ่นหลายสภาพ SIA ยกมาเปิดลานกันให้ละลานตา ยังกะทะเลบัวแดงแล้ว งบมีเท่าไหร่ก็มา จะซื้อใช้ก็ได้ จะซื้อขายก็ดี พร้อมไม่พร้อมก็เข้ามาดูกันโลด ประมูลวันอังคารที่ 9 เมษายนนี้ เวลา 11:11 น.อาหารเครื่องดื่มฟรี และลุ้นของรางวัลภายในงาน ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะใครยังไม่ได้กดกดเลยนะจิ้มเลยกดกระดิ่งด้วย รถบัมหรือชื่อเรียกสากลของมันก็คือ Dodgem Car โดยที่มาของชื่อของมันเนี่ยก็มาจากบริษัทผู้คิดค้นก็คือ Dodgem Corporation ของสองพี่น้องคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์โดยรถบัมรุ่นแรกเนี่ยจะมีรูปทรงเป็นทรงกลมมีเบาะนั่งขนาดเล็กและมีพวงมาลัยที่ยาวยื่นออกมาจากด้านหน้ารถใช้ระบบไฟฟ้าในการเคลื่อนที่ก็คือจะมีเสายาวๆคอยสัมผัสไปตามเพดานกริดไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็จะถูกถ่ายโอนไปยังเครื่องยนต์มีจุดประสงค์ในการเล่นก็คือการขับหลบหลีกกันบนลานกว้างซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีการจัดตั้งบริษัท Dodgem Corporation และได้นำเจ้า Dodgem Car เนี่ยไปลงไว้ตามสวนสนุกและงานรื่นเริงต่างๆซึ่งมันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแหละครับถึงแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะมีปัญหาอยู่พอสมควรอย่างเช่นการเลี้ยวกระทันหันด้วยความที่มันเนี่ยยังไม่มีระบบการป้องกันอะไรที่ขอบด้านข้างคนขับเนี่ยก็มักจะถูกเหวี่ยงร่วงตกลงมาอยู่เสมอแหละครับจากนั้นทาง Dodgem Corporation เนี่ยก็มีการปรับปรุงรูปแบบของการขับขี่มาต่อเนื่องหลายปี อย่างในปี 1923 เนี่ยก็มีรุ่น Dodgem Junior ที่มีรูปทรงเป็นวงรี ห้องผู้โดยสารได้รับการปกป้องดียิ่งขึ้น ก่อนที่ต่อมาในปี 1930 เครื่องยนต์จะถูกย้ายไปที่ด้านหน้ารถ และเริ่มมีการออกแบบให้มีความคล้ายกับรถยนต์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 1920 ถึง 1950 รถบัมเนี่ยถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองมากๆแหละครับ นอกจาก Dodgem Corporation ก็มีผู้ผลิตรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอีกรายก็คือ Auto Scooter ของ 2 พี่น้อง Lucy Brother ซึ่งมีจุดเด่นที่ตัวถังเนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งถือว่าเป็นรถบัมรุ่นแรกที่ใช้วัสดุนี้ และมันเนี่ยก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่ต่างจาก Dodgem Car Original เลยทีเดียวครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเมื่อเวลาผ่านไป ผู้ผลิตรถบัมในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีความทันสมัย และมีระบบความปลอดภัยที่ดีกว่าก็ถือกำเนิดขึ้นมากมาย ก็เลยทำให้ Dodgem Corporation เนี่ยต้องขายธุรกิจไปในปี 1961 และจากนั้นเพียง 9 ปีเจ้าของที่ซื้อไปเนี่ยก็ได้หยุดการผลิต และปิดตัวลงถาวรในปี 1970 ส่วนทาง Lucy Brother เนี่ยก็ยังคงผลิต Auto Scooter ต่อไป จนกระทั่งในปี 1994 ก็ได้ปิดตัวลงตามกันไปนั่นเองล่ะครับ ทีนี้เพื่อความลึกมากยิ่งขึ้นของคลิปนี้เนี่ยเรามาดูระบบการทำงานของรถบัมป์กันหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างครับ โดยระบบการทำงานของรถบัมป์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทก็คือ ประเภทจ่ายไฟเหนือหัว Overhead System ซึ่งก็คือระบบ Original ดั้งเดิม และก็ยังเป็นระบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดแหละครับ โดยด้านใต้ของรถบัมป์เนี่ยจะมีล้อ 3 ล้อ ล้อหน้าเนี่ยจะเป็นล้อขนาดใหญ่ ต่อเข้ากับมอเตอร์ที่ติดอยู่บนแกนที่สามารถหมุนได้รอบทิศ และต่อตรงกับพวงมาลัยของรถทำให้รถนั้นขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการได้ ส่วนล้อหลังทั้งสองล้อจะเป็นล้อที่ช่วยพยุงตัวรถ และด้วยความที่มันเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าจากด้านบน ด้านใต้รถเนี่ยก็จะมีแขนเหล็กแตะกับพื้นด้วย เพื่อให้ไฟฟ้าสามารถไหลจากด้านบนลงมา ผ่านเข้ามอเตอร์ แล้วไหลออกสู่พื้นทำให้รถเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ และเป็นวงจรแบบปิดนั่นเองล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรถบัมประเภทจ่ายไฟผ่านพื้นลาน หรือ Floor Pick Up System และอีกประเภทก็คือประเภทที่ใช้แบตเตอรี่ภายในนั่นเองล่ะครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงรถบัมเนี่ยเราก็จะนึกถึงการขับอยู่บนลานกว้างๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่ทีนี้มันมีหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งที่สร้างรถบัมที่เร็วที่สุดในโลกขึ้นมา แล้วมันเนี่ยสามารถวิ่งบนถนนจริงได้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 2017 โดยมีชายคนหนึ่งที่นำรถบัมเนี่ยมาปรับแต่งให้เร็วและวิ่งบนถนนได้ โดยชายคนนี้ก็คือคอลินเฟิร์สหนุ่มชาวอังกฤษที่คลั่งไคล้การประดิษฐ์และปรับแต่งเครื่องยนต์ต่างๆ ซึ่งคอลินเองเนี่ยก็มีช่อง YouTube ของเขานะครับ โดยเขาเนี่ยมักจะนำสิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นมานำมาโชว์ในช่องของเขาอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานติดเทอร์โบ รถตุ๊กๆยิงปืนไฟได้ อาวุธที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมต่างๆ รวมถึงรถบัมที่เร็วที่สุดในโลกคันนี้อีกด้วยละครับ โดยรถบัมของคอลินเนี่ยได้นำเอาเครื่องยนต์ 4 สูบขนาด 600 ซีซีของรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาใส่ และทำให้มันมีกำลังในการขับเคลื่อนถึง 100 แรงม้า และทำความเร็วได้สูงสุดถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งถ้าถามว่าเร็วแค่ไหนเนี่ยพี่ๆตำรวจบ้านเราก็คงจะร้องจากแหละครับ ถ้าเห็นรถบัมคันนี้วิ่งอยู่บนถนนบ้านเรา ส่วนในประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีบันทึกไว้ชัดเจนนะครับว่าเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในช่วงยุค 90 เนี่ยมันบูมเอามากๆ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าตามงานวัดต่างๆ วัยรุ่นเนี่ยต้องเข้าไปรวมตัวกัน นัดเจอกันที่รถบั๊มอย่างแน่นอน บางคนเนี่ยก็อาจจะไปเล่น แต่คนส่วนมากเนี่ยก็อาจจะไปเต้นโชว์สาวๆซะมากกว่านะครับ เพราะว่าบริเวณรถบั๊มเนี่ยก็มักจะเปิดเพลงแดนเพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่นมากยิ่งขึ้นแหละครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เปิดตัวเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นขาแดนรถบั๊มตัวจริง เพื่อนๆล่ะครับ ใครไปเต้นที่นี่บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย และนี่ก็คือเรื่องราวของรถบั๊มเครื่องเล่นสุดฮิตของวัยรุ่นยุค 90 ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีความทรงจำอะไรดีๆเกี่ยวกับรถบั๊มกันบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ